ตอนนี้เราลงกันดีกว่าครับผม เพราะว่าอยู่ด้านบนรู้สึกจะไม่ค่อยปลอดภัยนะครับ
ลิงเยอะเลย
ลิงก็เยอะนะผม กลัวอะไรไล่กัดเอา
จะกระโดดจะเข้าที่ ทางอาจารย์
<laughs> ดูครับ
โอ้ย
ทางขึ้นแล้วต้องลงให้ได้นะครับผม
ลงยังไงวะเนี่ยเราจะหันหลังลงวะ
ไหน
ดูดิไม้
เอาจังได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 
ผมจะลงยังไงวะเนี่ย
<laughs> จังไดเอาจังได
เฮ้ยผมหันหลังลงดีกว่าอาจารย์
อย่างสูงนะครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเว้ย มันสั้นโหดเลยหัวถิ่มลงไปวะ
อย่างสูงนะครับ เอาขบวนก็สู้กันนะครับผมฆ่ากันดีกว่าข้างบน
ผมไม่ใช่ครับกูต้องหันหลังลงอาจารย์
หันลงบ่
มันสั้นมันสั้นมันสั้นเลยหัวกระมังแทนละเข้าซื้อห้อง
โอเค
สั้นมันสั้นหันหลังลง
ขบวนก็กำลังสู้กันอยู่นะครับผมนี่กำลังสู้กำลังล่าอาณาเขตกันอยู่นะครับ
หันหลังลงเว้ยมันสั้นแห้งกัน แต่ห้องยางลงหัวสั้นลงแถวเข้าไป หันหลังลงมันสั้น
หันหลังลง
เออหันหลังลงซื้อห้องนี่กูซื้อห้องนี่
โอ้โห